สวัสดีครับ มาพบกับ Top Tip นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบภาพเฉพาะจุดนะครับ เราเข้าไปใน Photoshop กันเลยนะครับ ภาพที่ผมเลือกมานะครับ ผมต้องการที่จะเอาแปรงแล้วก็สายยางออกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ Lasso Tool นะครับ ผมจะแดกเมาส์นะครับ รอบแปรงตรงนี้นะครับ คลิกลากแล้วก็แดกเมาส์รอบเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อให้เกิดเส้น selection แบบนี้นะครับ จากนั้นมาที่ Edit ครับ แล้วก็ Fill หรือ Shift บวก F5 ก็ได้นะครับ ให้เลือกเป็น Content Aware นะครับ ตรงนี้นะครับ Content Aware ก็คือการลงสีที่ การลงสีบริเวณที่เราทำให้เกิดเส้น selection นะครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ หายไปแล้วครับผมกด Ctrl D ครับ เพื่อยกเลิกเส้น selection นะครับ ผมจะลองทดสอบตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลากรอบ แล้วก็กดหรือกด Shift บวก F5 ก็ได้นะครับ คีย์ลัดแล้วก็กดโอเคครับผม Ctrl D หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาลองดูอีกภาพหนึ่งโอเค ผมจะเอาถังขยะที่อยู่ไกลๆตรงนี้นะครับออก ผมก็เลือก Lasso Tool เหมือนเดิมครับ แล้วก็แดกเมาส์นะครับ คลิกลากรอบถังขยะเลยนะครับ โอเค เราก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค กด Shift บวก F5 นะครับ หรือว่าไปที่ Edit แล้วก็ Fill เลือกเป็น Content Aware เหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็กดโอเคครับ Ctrl D ครับ โอเคถังขยะหายไปแล้ว โอเค เครื่องมือนี้นะครับ จะใช้ลบจุดที่อยู่ในภาพนะครับ ที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ผมจะพาทำการทำ dispersion นะครับ dispersion ก็คือการทำภาพกระจายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองติดตามชมดูกันเลยนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ